สวัสดีค่ะ ปาเองนะคะ สำหรับปานะคะ ปากินกาแฟ แม่มดของครูเตาะนะคะ อ่ากินประมาณสัก ห้าหกกล่องแล้วค่ะ เพราะว่า ยายบอกว่ากินแล้วขับถ่ายดี เพราะว่าปาเป็นคนท้องผูก ง่ายมากนะคะสี่ห้าวันไม่ค่อยถ่ายค่ะ พอกินกาแฟนี้ปุ๊บอืมเริ่มดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายทุกวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟแล้วก็ถ่ายเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณดี กินระบบขับถ่ายคือเหมือนร่างกายเราเนี่ยจะแบบ เหมือนมัน firm เองอ่ะ มันไม่ต้องไปลดอะไรมากมาย ก็กินอยู่ก็ไม่ต้องลดอะไรมากมายนะคะ ก็กินดีค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือใบหน้านะคะทำให้ใบหน้าแจ่มใสก็คือเอ่อปาใช้เซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้แล้วก็ครีมนะคะ ทาแล้วหน้าฝ้ากระเริ่มจางลงนะคะ ดีขึ้นแล้วทำให้หน้าเต่งตึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันทำให้แบบ สุขภาพดีหน้าแจ่มใส ผิวพรรณก็ดี อีกอย่างหนึ่งคือ อยากให้ทุกคนมาลองรับประทานและลองใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ